สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ปัญหาในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ได้มีแต่เพียงเรื่องของความรุนแรงแต่เพียงเท่านั้นนะครับ ขณะเดียวกันปัญหาของการร่อยหรอของทรัพยากรธรรมชาติ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นต้นตอของปัญหาทางเศรษฐกิจ และกระทบถึงปากท้องของชาวบ้านนะครับ โดยเฉพาะปัญหาความไม่เข้าใจกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐ และชาวบ้านในท้องถิ่น ในบริเวณรอบๆอ่าวปัตตานี และเทือกเขาบูโด ก็เป็นปัญหาที่ทำให้พื้นที่ของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยังมีปัญหาเรื่องของการทำกินมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้รายการพอเพียงเพื่อแผ่นดินเกิดของเราจะมารับฟังเสียงสะท้อนของชาวบ้าน ว่าพวกเขามีมุมมองความเห็นต่อปัญหาเหล่านี้อย่างไรบ้างครับ
อ่าวปัตตานีหนึ่งในความอุดมสมบูรณ์ในคาบสมุทรมลายู ด้วยระบบนิเวศผสมผสานทั้งน้ำจืด น้ำเค็ม และน้ำกร่อยทำให้เป็นแหล่งอยู่อาศัยและอนุบาลสัตว์ทะเล ทั้งยังมีพื้นที่ทำนาเกลือได้บางส่วน มีพื้นที่เพาะปลูกทำนาในส่วนที่ลึกเข้าไปในแผ่นดิน และแน่นอนว่า ชาวบ้านรอบอ่าวส่วนใหญ่จะมีอาชีพทำประมงได้ทั้งในอ่าวปัตตานีและทะเลนอก ความอุดมสมบูรณ์ทางระบบนิเวศทำให้พื้นที่บริเวณนี้กลายเป็นเมืองท่าสำคัญของแหลมมลายู
สมัยก่อนเนี่ยได้เงินเยอะไหม การจับปลาก็ไม่ได้เงินเท่าไหร่ เขาว่าถึงว่า อะไรนะปลามีเยอะแต่เงินได้น้อยเพราะว่าหนึ่ง เราอยู่ในบ้านใช้สอยอะไรไม่ต้องมากมายอะไรใช่ไหมแล้วก็เขาอะไรนะพวก ข้าวพวกอะไรเครื่องครัวอะไรก็มันถูก บางส่วนก็เราเอาจากอะไรจากพวกปลาที่เราจับได้เนี่ยแล้วก็มาทำกับข้าวในบ้าน แต่ช่วงนี้แล้วทำไมเราถึงเอาปลาจากที่อื่นเนี่ยปลาจากเรือพาณิชย์ จากในตัวเมืองสะพานปลาเนี่ยเรามา เป็นกับข้าวเป็นอาหารเพราะว่า ปลาที่เราจับได้มันน้อยลง
ตอนที่ 20 ปีที่แล้วเนี่ย คือผมจะเปรียบเทียบในตัวผมเองที่ว่าผมไปออกประมง อย่างเช่นวางเบ็ดราวประมาณเนี้ย ก็ คือมันก็ว่าเวลาเราไปวางเบ็ดราวเนี่ยก็รู้สึกว่ามัน กำลังใจ ก็มีอยู่เพราะว่าเรารู้ว่า พอไปวางอวนปุ๊บมันก็ได้ปลากลับมาเยอะแยะไปหมดเลย มันต่างกับสมัยนี้อย่างเช่นเท่าที่เราสังเกตดูใช่ไหมฮะตะเกียที่จริงฤดูนี้คือฤดูของปูแต่ว่า ปูอาจจะไม่ค่อยมากเหมือนแต่ก่อน ทุกอย่างเลยแล้วก็เขาบอกว่าแต่ก่อนนั้นแค่ปูกะยาริงคืออวนลากคนเนี่ย คือคนแถวนี้เขาจะไม่มีอุปกรณ์ประมงเยอะแยะถึงขนาดนี้แค่สองอย่างหรือว่า3อย่างนั้นก็มากพอแล้ว อย่างเช่นออกปูกะยาริงอย่างเดียวเนี่ยก็พอที่จะเลี้ยงครอบครัวได้แล้วเพราะว่ามันทรัพยากรมันเยอะ มันต่าง กับสมัยนี้
สภาพแวดล้อมของอ่าวปัตตานีได้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในช่วงของการพัฒนาอุตสาหกรรม การส่งเสริมประมงพาณิชย์ การสร้างเขตอุตสาหกรรมริมอ่าว กระทั่งโครงการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกในอนาคต ทรัพยากรทางทะเลที่เคยอุดมสมบูรณ์เริ่มเสื่อมถอยเพราะผลกระทบจากการพัฒนา ชาวบ้านรอบอ่าวกว่า 40,000 คนตกอยู่ในฐานะประกอบอาชีพได้ลำบากไม่เหมือนก่อน
แต่เนี้ยน้ำมันตื้นเกินนะ ต้องมีการขุดลอกคลองอะไรแบบนั้นก็มีกัน ก็ทางการประมงเขาก็มาปล่อยลูกกุ้งลูกปลาอะไรแบบนั้น มาปล่อยบ่อยผมก็ติดต่อทางประมงก็มาปล่อยลูกกุ้ง ก็พอจะบ้านพอหาได้ประมาณนั้น
มันช่วยได้เยอะไหมคะกับการที่เขาเอาปลามาปล่อย
ช่ วยได้เยอะครับเพราะว่าถ้าว่าไม่มีการปล่อยนะหมดติดเลย ปลากุ้งกุลามันจับไม่ได้เลยมันได้แต่กุ้งขาวธรรมชาติเล็กๆอ่ะ พอเราปล่อยกุ้งกุลาชาวประมงก็ได้ รายได้เพิ่มพูดง่ายๆคือว่ารายได้เสริมคนละครึ่งกิโลก็ได้เยอะแล้ว
ขณะที่พื้นดินในส่วนลึกเข้าไปบริเวณเชิงเขาบูโดก็ต้องพบกับความเปลี่ยนแปลงในการใช้และการจัดการทรัพยากรเช่นกัน จากเดิมที่ชาวบ้านใช้ที่ดินร่วมกัน มีการจัดสรรการใช้ป่าร่วมกันในหมู่เครือญาติ แต่ละครัวเรือนจะแบ่งปันกันใช้ประโยชน์จากที่ดิน โดยไม่มีการถือครองกรรมสิทธิ์ เพราะชาวบ้านมุสลิมถือว่าทรัพยากรธรรมชาติเป็นของพระผู้เป็นเจ้าเพื่อให้ชนชาวมุสลิมได้ใช้ประโยชน์เพื่อการทำกินมิใช่เพื่อการครอบครองของผู้หนึ่งผู้ใด แต่เมื่อมีการเปลี่ยนจากการทำเกษตรแบบยังชีพมาเป็นการส่งเสริมทำเกษตรเชิงพาณิชย์ ที่ดินจึงมีมูลค่าเกิดการซื้อขายแย่งชิงและนำมาสู่ความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งกันในหมู่เครือญาติ
มันจะเป็นในสมัยนั้นเพราะที่ดินมันไม่มีราคา แต่เขาใช้ที่ดินเพื่อ ทำไร่ทำกินทำนั้น เรื่องขัดแย้งก็เนื่องจาก เกี่ยวกับ สมัย เศรษฐกิจสมัยปัจจุบันนั้นแหละมันจะ ที่ดินมันจะมีราคาขึ้นไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็ เอกสารนั่นแหละ เพราะว่า อย่างเช่นนส3กอะไรประมาณนั้น กระดาษอย่างเดียวก็มีราคา
ปัญหาการใช้ทรัพยากรป่าไม้ยังเกิดจากการประกาศพื้นที่ป่าให้เป็นเขตอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาตีในปีพุทธศักราช 2542 โดยไม่ได้คำนึงถึงการใช้ที่ดินของชาวบ้านที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน และนี่เป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่รัฐจนต้องมีกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินทำกินของชาวบ้าน กระนั้นก็ตามกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ก็เป็นไปอย่างล่าช้า
หลังจากที่รัฐได้ประกาศเป็นอุทยานและก็เราชาวบ้านเนี่ยได้ร่วมกัน ต่อสู้นะฮะเรียกร้องสิทธิซึ่งเราเคยทำกินตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการต่อสู้เรียกร้องเนี่ยมันก็เป็นเวลายาวนานนะครับสำเร็จบ้าง ไม่สำเร็จบ้างก็ต้องไปหาหลายๆฝ่ายแต่เราได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามีโอกาสได้ทำงานกับอาจารย์จากมอ.ซึ่งมาเป็นและไอ้กลุ่ม NGO นะฮะซึ่งมาช่วยวางแผน ในการเรียกร้องสิทธิของเรา ทำให้ทางรัฐเองในกรมป่าไม้เองซึ่งเขาก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างเด็ดขาดเขาก็ยอมฟังเรา นะฮะก็คือเขาแต่งตั้งให้หน่วยงานปช.ซึ่งเป็นหน่วยงานองค์กรเอกชนนะฮะเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยปัญหานี้นะครับ ก็คือทางปช.เขาให้ชาวบ้านเนี่ย ทำแผนที่ของชาวบ้าน แล้วก็รัฐเนี่ยก็เอาแผนที่ของเขาก็คือป่าไม้นะฮะ แล้วมาพิสูจน์กัน ก็คือว่าแบบชาวบ้านก็คือว่า ที่ไหนซึ่งเป็นที่ดินที่เราเคยทำมาหากินมีหลักฐานเป็นต้นทุเรียนใหญ่หรือไม่ก็เป็นผลไม้ป่านะฮะแล้วก็ยืนยันตรงนั้นนะครับ ทำให้ ทางฝ่ายชาวบ้านเนี่ยฮะบางส่วนเนี่ยได้รับ กรรมสิทธิ์เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดแล้วอย่างทางฝั่งบาเจาะฮะและที่นี่ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ชาวบ้านเขารับได้นะฮะ
ตราบใดที่การจัดการทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นทางทะเลหรือบนบก เป็นไปเพื่อตอบสนองนโยบายการพัฒนาของอำนาจรัฐและทุนจากภายนอก โดยขาดการคำนึงถึงคนในท้องถิ่น ก็ย่อมง่ายที่จะถูกตีความว่าเป็นการใช้อำนาจช่วงชิงทรัพยากรอย่างไม่เป็นธรรม และนำมาซึ่งความขัดแย้ง จนก่อเกิดเป็นเหตุแห่งความรุนแรงที่ยากจะแก้ไข
ในช่วงหน้านะครับเราจะมาตั้งวงคุยกันกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่รอบๆอ่าวปัตตานี และบริเวณรอบๆเทือกเขาบูโด มาฟังเสียงสะท้อนของพวกเขาว่ามีความเห็นอย่างไรกับปัญหาทรัพยากรธรรมชาติที่ร่อยหรอพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ